สวัสดีครับผม คลิปนี้เราอยู่กันที่บ่อเสี่ยแหลมอีกเช่นเคยอยู่กับเจ้า F1 นะครับ มาซื้อดินกับเสี่ยแหลมไปลงที่โกดังครับ เสี่ยแหลมบอกว่า ไปหารถมาวิ่งแล้วก็เอาดินออกตรงนี้ให้หน่อยนี่ตรงนี้ นี่ เหลืออยู่มุมนั้นมุมเดียวนะ เอาไปลงโกดังโอ้ได้เลยนะเสร็จพอดีแล้วนะ โกดังใครจะมาวิ่งเนาะวะ โอ้มันจ้างแพงอยู่นะ จากนี้ไปโกดังก็หลายบาทอยู่เด้อเสี่ยแหลม อากาศดีครับ25 องศาครับตอนนี้ มหาสารคามเมื่อคืน19 องศาครับ อากาศถือว่าเย็นสบายเลยแหละไม่ต้องเปิดแอร์ นะครับ เจ้า F1 นี่ผมว่าจะเอาไปใส่กระทะขอบ24ครับถามช่างหมูก่อนว่าช่างหมูว่างยัง จะเอาไปถอดแล้วก็ปรึกษาช่างหมูว่าใส่น็อตใหญ่ได้ไหม จะให้ช่างหมูใส่น็อตใหญ่ให้ครับ จักโปในแหลม เนี่ย โอเคได้เยอะแล้วแหละดินมันหนัก จะให้ช่างหมูใส่ ใส่ให้จริงๆเว้ยเสี่ยแหลม แถมว่ะ ช่างหมูใส่เป็นน็อตใหญ่ให้ โอ้ยตาย มีหลายคนสงสัยว่าพวงมาลัยคันนี้ทำไมเป็นเดก้าเป็นพวงมาลัยอีซูซุ คันนี้พวงมาลัยเดิมๆมันเล็กนิดเดียวเอง มันจับแล้วมันไม่ถนัด ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยใหญ่ นะมันเล็กอ่ะเหมือนรถกระบะแต่ทีนี้เวลาเราควงนะมัน เล็กเนาะมันหลุดมือ มันไม่เต็มไม้เต็มมือเหมือนเดก้า ก็เลย ใส่ของเดก้าเลยพวงมาลัย เสี่ยจูให้มาพอดี ฮึบฮึบฮึบ โอ้หนักเอาเรื่องกันดิน จะจ้างเขามาวิ่ง จะจ้างใครมาขับเนาะรถดำตัวเองก็มี2 คัน มาเอาดินออกให้หมด คนขับก็ไม่มีหนีไปขับรถเกี่ยวหมดแล้ว เต้ก็ยังเกี่ยวข้าวอยู่ โอเค ขาดตอนนี้ขาดอย่างเดียวก็คือ เกจความเร็ว อันนี้วัดรอบขึ้นปกตินะวัดรอบก็ขึ้นปกติ น้ำมันขึ้นลมขึ้น ความร้อนก็อยู่นี่ครับความร้อนจะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลอยู่ จะเอาตัวนี้ออกแล้วเอาดิจิตอลใส่แทนตั้งข้างๆนี่แหละเป็นเจดิจิตอล ผมว่าดิจิตอลมันแม่นยำกว่า หาวิธีเจาะใส่เกดิจิตอล หลายคนก็ถามว่าเจ้า F1 ขายหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าถ้าต่ำกว่า 650,000 มันขายไม่ได้เพราะผมปั้นไปปั้นมามัน ตอนนี้งบมันยันเกครับ แต่รับรองว่าถ้าคุณได้เอาไปใช้ก็คือยาวๆ อย่าว่าแต่หลานบวชครับ ยันเหรียญ เบรกแห้งนะครับเนี่ย เบรกแห้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยมันเป็นมาแต่เกิด ฟูโซ่รุ่นใหม่ๆจากญี่ปุ่นตอนนี้เขาก็ทำเบรกแห้งมาแล้วรถ5 ตัน รถ4 ตันเขาเรียกเบรกแห้งหมดเลย หน้าหลังเป็นแท่งเลย เป็นแห้งเบรก2 ชั้นเหมือนกันกับรถใหญ่นะครับ เพราะวันนั้นผมดูรีวิวของใครเนาะที่แกอยู่ในเซียงกงนี่แหละ แกไปเดินญี่ปุ่นแกไปเห็นฟูโซ่ เพาฟูโซ่หน้าหลังเป็นเบรกแห้งหมดเลย ผมว่าอนาคตมันน่าจะเป็นเบรกแห้งนะ เพราะว่ามันจะไม่ได้มาเสียเวลาจุกจิกเรื่องปั๊มเบรกตัวยิงลมเบรก ลูกยางเบรกนะครับ ถ้าเป็นเบรกแห้งมันก็จะเป็นระบบ ยันด้วย ฟันเฟืองเนาะ เพลาเนาะเป็นเพลาหมุนฟันเฟือง นะครับ เอา รถเก๋งก็มีไว้ ไม่ได้มีแต่รถหกล้อไปไปครับไปโอ้โหเบียดกิ่งไม้ไปเลยผม มันต้องแบบนี้นะ เวลาหลบรถ ขี่ไก่เป๋ เอารถไปจอดในโกดังไอ้ไก่ที่ผมเลี้ยงเอาไว้นี่แหละ นอนอยู่บนโครงหลังคาแล้วก็ขี้ลงมาเป็นขี้ไก่เป๋ ไหลลงมาเป็นช็อกโกแลตเลย มึงเป็นช็อกโกแลตซีดหรือเปล่าเนี่ย ไก่
เขาตอนเที่ยงเห็นแบบนี้ก็กินเขาบ่ลง
เอาก็เลี้ยลิ้นเลี้ยไปน้ำตัวขี่ปี น้ำตาลตัวนี้น้ำตาล
ซอสกะเพรา
ต้มน้ำตาล
ซอสกะเพรา คือแถมบักพริกได้ดิเป็นบ่
โอ้
แม่เฮ็ดหยังนี่คือแดดคือซอ
เดี๋ยวไปดูครับตอนลงที่โกดังครับ